The Light สวนหลวง คอนโดมิเนียมใจกลางเมืองภูเก็ต ทุกไลฟ์สไตล์ลงตัวที่นี่ ให้คุณเลือกค้นพบความหมายของการใช้ชีวิตที่ไม่ซ้ำใคร เป็นคอนโดมิเนียมสูงถึง 15 ชั้น เริ่มจากห้องแรก เป็นห้องแบบสตูดิโอ เป็นห้องที่มีห้องนอนหนึ่งห้อง พร้อมกับห้องรับแขกในตัว มีการออกแบบที่ทันสมัย ราคาเริ่มต้นเพียง 1.6 ถึง 2.3 ล้านบาท ห้องแบบที่ 2 เป็นห้องที่มีห้องนอนหนึ่งห้อง เหมาะสำหรับคนวัยทำงาน ถูกออกแบบอย่างลงตัวผสมผสานสไตล์โมเดิร์น ราคาเริ่มต้นเพียง 2.04 ถึง 3.4 ล้านบาท ห้องแบบสุดท้าย เป็นห้องที่มีห้องนอน 2 ห้องนอน เป็นห้องสำหรับครอบครัว ราคาเริ่มต้นเพียง 3.8 ถึง 4.9 ล้านบาท และสุดพิเศษ The Light Condo สวนหลวง มีสระว่ายน้ำและฟิตเนส ให้คุณได้ผ่อนคลาย มีเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย เฉียบล้ำทางเทคโนโลยี ลองคุณมาสัมผัสแล้วคุณจะรัก The Light สวนหลวง